จงกลายเป็นอ้วนจีมีที่มีคุณภาพนะลูก ไอ้เฮียเราดูจิน โชคอาจจะยังเข้าข้างเราอยู่ เริ่มเลย บวนบวนไอ้ โอ้โห กล้องมืดมากแป๊บ ค่อย feel หน่อย สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่น แวนทูเรสสำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่น TFT เซตใหม่นะคะซึ่งเป็นเซตที่เรียกได้ว่าไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม เฮ้ยมึงคือขอโทษเซตที่แล้วเล่นไป2คลิปแล้วก็เลิกเลย แกมันไม่ได้ว่างฉันก็ทำอย่างอื่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นมันไม่ได้มีแบบว่าเล่นเกมอย่างเดียวมันเล่นเกมแต่ชีพให้กูเล่นทุกวันพี่ก็ทำมาหากินอย่างอื่นบ้างอะไรบ้างโปรดเห็นใจกันหน่อยนะคะมาดนี้ก็ feel ก็เลยมาอัดต้องบอกก่อนว่าวันนี้มีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะคะพอทราบว่าเกมนี้มี Yordle มีอะไรแต่ว่ายังงงๆนิดหน่อยมี Yordle มี Void มี อะไรนะ มี Freljord แล้วก็มี Demacia Demacia feel นี้เดี๋ยวก็รู้ละเล่นละ จินให้กูก่อนเลยกูอยากเล่นสุดๆ อยากเล่น Yordle อ่ะตัวเล็กๆเบาๆ Rumble มา ฉันเคยเห็นว่ามันมี augment หนึ่งโกงของ Rumble นะ season เนี้ย patch เนี้ยชีจะเหมือนแบบถุย missile แบบถุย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 รัวๆก็แบบน่าเล่น โอ้ เดี๋ยวเล่น Void ดี ครบแล้วนะเนี่ย trick ในการเล่น TFT นะคะก็คือ แบบหนึ่ง trick ในการเล่น TFT ให้ดีนะคะก็คือว่าเราอย่าไปปักใจกับ comp ใด comp เดียว feel feel ไปก่อนซื้อ feel feel ไปก่อน เห็นปะเราก็จะแบบว่า OP มากยิ่งขึ้น เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าหนูไม่ได้ดั่งใจเนี่ยหนูก็จะหน่อยเราก็แพ้ในที่สุดเดี๋ยวนี้อะเราก็อาจจะเป็น feel Void ก็ได้เพราะว่าจะไม่เจอ Yordle เลยก็หน่อย feel feel ไปกับ feel feel แต่อาจจะไม่ feel เท่าไหร่ละ ไอ้เฮียเราดูจิน ได้ sniper focus แล้วเหรอ แรงอ่ะ เดี๋ยวเราเพิ่งจะมาหนึ่งตัวกูเอาไงล่ะทีเนี้ย
Thought you'd never ask.
อย่างที่เห็นสถานการณ์ตอนนี้นะคะค่อนข้างตึงเครียดสำหรับตัวแม่ประมาณหนึ่งเราไม่มีตัวแทงเลยเวลก็น้อยมากตัว comp Void เนี่ยพอครบ3ตัวเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเป็น feel แบบว่า item พิเศษเป็น feel เหมือนแบบ skill upgrade อะไรเงี้ยให้กับตัวละคร Void ของเราถ้าเกิดว่าเริ่มเกมมาเนี่ยไม่รู้จะเล่นอะไรก็ comp นี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกก็จะโกงประมาณหนึ่ง หรอ <laughs> กูเริ่มไม่ไว้ใจละ กูใส่อฟิลิออสไว้ก่อน ถ้าอะไรไม่อะไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะใส่กุนซูนะคะ กับ ตัว damage ไหนก็ได้ เป็นต้น สถานการณ์ตอนนี้ดิฉันเข้าตาจนอย่างหนักนะคะ เราเลือกอะไรไม่ได้เลย ก็เลยต้องเอากุนซูนะคะ ใส่ตัวละครที่ฉันคิดว่าจะเป็น damage หลักของทีมได้ ซึ่งก็ยังเป็นไม่ได้เพราะว่าแทงเรากระจอกงอกงอยมาก มึง5รอบแล้วนะ กูแพ้5รอบแล้วเนี่ย โชคอาจจะยังเข้าข้างเราอยู่ เลิศ
I'm done talking.
มาถึงจุดนี้ก็ยังนับว่าโชคเข้าข้างเราเล็กน้อย ด้วย augment นะคะ ที่เราหยิบได้มาก็คือเป็น glove ที่จะติดตั้งอาวุธแห่งแสงให้กับตัวละครและเป็นอาวุธแห่งแสงแบบ เลิศเลยล่ะนึกออกปะแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบว่า ตรงกับตัวละครก็ตาม ก็ยังโอเคถือว่าเป็นเรื่องราว เราก็ได้เทมเพิ่มขนาดทีมมันหนึ่งทำให้วางเลียวน่าเพิ่มความแทงเพิ่มความอ้วนจิมิให้กับทีมได้เล็กน้อย ก็หวังว่ามันจะช่วยฉันแทงแล้วก็จิงของฉันก็จะสามารถยิงได้อย่างเลิศเลยล่ะ ฉันหวังว่าเลียวน่าจะมาช่วยฉันแบก แต่ยังโอเค พอมาถึงจุดนี้ตัวแม่ก็พยายามจะสร้างอาณาจักร Void 6 ขึ้นมานะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่จะทำให้ทีมของเรานั้นแกร่งมากยิ่งขึ้น ตัวแม่ก็เลยทำการถอดของจาก Jinx นะคะ มาใส่ให้กับ KogMaw ของเรา ซึ่งเป็น damage หลักของทีมแทน เพราะว่าจิงเนี่ยน่าจะไม่ได้อยู่ต่อ เพราะว่าไม่เลิศกับ comp แล้วก็ damage ชีก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายนะคะ กับเวลที่เรายังจะซื้อ KogMaw ให้ได้เป็น 3 ดาวอยู่ ก็เลยจำเป็นจะต้องค้างไว้ที่เวล 5 ก่อน เพื่อ roll หาตัว 1 บาท เช่น KogMaw นะคะให้ได้ เพราะว่าสภาพนี้ก็ยังดู ไม่ดีเท่าไหร่แหละ แต่ก็ต้องค้างไว้ที่เวล 5 ก่อน เพื่อหา KogMaw ให้ครบ
Nice.
เริ่มเลย
Fate made you. I will unmake you.
ก็มาดิค่ะ หลังจากที่เราเสร็จสมอารมณ์ใหม่กับการอัพ KogMaw 3 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเพิ่มความหนาอ้วนจิมิเพิ่มให้กับทีมของเรา ให้ยืนประจันหน้ากับทีมฝ่ายตรงข้ามและให้ KogMaw 3 ดาวของเรายิงทุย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 อย่างเมามัน มากากอยมาก่อน หลังจากนี้ก็ตั้งใจว่าจะฟาร์มตังก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตังไม่เหลือแล้ว แต่ก็ได้กากอยมาก็โอเคนะ ทีนี้ก็เหลือแต่อัพพวกชีชีให้แบบเป็น3ดาวละ ทาริกไม่ได้ไล่ skill เลยหน่อย ถ้าทาริกได้ไล่ skill อย่างน้อยทีหนึ่งก็ยังโอเค ค่อยยังชั่วหน่อย เพราะตอนนี้ damage เราไม่ห่วงละ เนื่องจากว่าเรามีเบลเวสแล้วก็มี KogMaw ก็โอเค KogMaw เนี่ยสนั่นอยู่ละชีมีทั้งลดกรอติด cri มีทั้งเจาะกรออะไรเงี้ยเบลเวสก็เจาะเกาะสนั่นเพราะมีลาริปเปอร์ก็โอเค ตอนนี้ก็ขาดตัวแทง กลัวอย่างเดียวว่าจะยืนไม่ไหวกัน ถ้าไม่ทำให้โชแกต3ดาว ก็ต้องหาตัวแทงอีกตัวหนึ่ง ถ้าเราขึ้นเวล7แต่ตอนนี้ทำเฮียอะไรไม่ได้เลย เพราะว่า ตังค์เหลือ18 บาท จนมาก สู้ได้ไหมเนี่ย ลุนเยี่ยวเหนียวมาก ถุย เห็นมาล่ะ period ขอเถอะขอของดีๆเถอะฉันไม่ไหวละขอของแทงก็ได้อะไรก็ได้ เราต้องการยืน แต่ทาริกก็ต้องการมานา สาเหตุที่เราเลือกมานาเป็นเพราะว่าคิดว่าทาริกถ้าได้ไล่ skill เร็วนิดนึงก็น่าจะดีกว่า แล้วก็ต้องการความถึกไปในตัวด้วย ฉันก็เลยเลือกอะไรมากไม่ได้นะคะ เพราะ damage เนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย ถ้ามันยืนได้เรื่อยๆเนี่ย damage มันก็ทำได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเราเสริม damage ไปอีกเนี่ยยืนมันยืนไม่ไหวแน่ ก็เลยจำเป็นจะต้องเหมือนแบบให้ทาริกรีบไล่ skill นิดนึงก่อนอะไรเงี้ย เพื่อที่จะแบบว่าให้แบบทีมมันพอไปได้มันยืนได้นิดนึง สีหน้าของคนชนะมันเป็นแบบนี้นี่เอง เริ่มเลย นะค่ะ เดี๋ยวนะ แล้วใครสาบปลดล็อกไงอะลืม ลองช็อตหนึ่งตัว สวมใส่เทม3ชิ้นมันใครลองช็อตบ้าง ต้องให้ติดลองช็อตไปปะเอาเวล8ก่อน เม็ดอยู่ไหน โอ้ยอยู่นาราค่ะเฮียอยู่นะว้ายตายแล้ว ช่วยไหมเนี่ย ชนะแบบไหนหน่อยอ่ะเวฟเฮโร่เราต้องหาตัวแทงอีกตัวใครดีวะ
Wuju style.
มันต้องเป็นแทงประมาณนี้แหละ ท้ายที่สุดแล้วเราจะเลือกอะไรได้ไหมเลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่าก็ต้องหาตัวแทงมายืนอยู่ดีนะคะฉันก็ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วเพราะตังก็หมดแล้ว0 บาทก็เลยจำใจจำจากจำยอมต้องเอาน้องลิงกังวูคอง มายืนเป็น bruiser เพิ่มอีกหนึ่งคนก็หวังว่ามันจะช่วยให้ทีมฉันจีมีได้อีกนิดหนึ่ง อ่ะผัดกันเด้งอ่ะเด้งกันเด้งอ่ะ เออ กูเด้งมึงเด้งอ่ะเอาสิเอาลูกเอา โซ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 ปล่อยมันยิงบ้วนบ้วนไอ้ อย่างเลิศอยู่ คงต้องหยิบแทงอ่ะรีบโดนเลือดดีวะ ตั้งใจว่าใส่ให้เบลเวตก่อนสักหนึ่งตอนนี้ไม่มีตังค์แล้ววะโลไงดีวะเมื่อกี้ก็พลาดไปตัวหนึ่ง จบละแม่งเอ้ยเซ็ง อยากได้รีเพโร่2 ดาวอ่ะก็ยังดีนะ หายไปเลยอีเหี้ยแรงอ่ะออกมาบ้วนทีหายไปเลย ฉันเปล่านะ จงกลายเป็นอ้วนจีมีที่มีคุณภาพนะลูก อย่างละตัวสองตัวโชว์ก็ไม่เข้าข้างกูสักหน่อยแล้ว เอฟ เด้งดึงโชแกตนี่ก็ถือว่า Impact อยู่นะคะเพราะชีแบบว่าจัดการแบบคนสวยดูดีเด้งดึงหลายรอบอยู่ ขัดจังหวะอีพวกชี ลาก่อนค่ะยูนาระ สู้กับ Dragon
Looks like a mountain fell on them.
เมื่อกี้ได้อะไรอ่ะ ลูกทองเมื่อกี้คือได้เฮียอะไรอ่ะ จบ6นะคะก็สำหรับเกมแรกคาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆเดี๋ยวรอบเดี๋ยวเซนหน้าเล่นยาดอให้จะเล่นยาดอจะเล่นยาดอโอเค ดูดิเหี้ยกูเล่นไงอ่ะที่หนึ่งแม่งโดไปหมด <laughs> พี่จะไปเล่นไงลูกถ้าใครชอบคลิปตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างนี้นะคะลุ้นทุกอารมณ์ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวแม่เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนละ period เฮ้ยเหี้ย